แล้วแกวันศุกร์อันเด็กเลิกเรียนใช่ไหม ถึงเราก็พลไปหลาดข้างๆ โรงเรียนนั่นแหละทุกคน ถึงก็ไปเจอปลาใบ บ้องเนียนโลหวาเลยนะทุกคน จำราคาไม่ได้เลยว่าร้อยเท่าไรราคา แต่ว่าตั้งใจอีเอามาทำปลาแดดเดียว ที่ว่าคลุกน้ำปลาทุกคน ถึงปลาใบเห็นมาชิ้นเท่าๆ นี้ เราก็ต้องมาบั้งก่อนแหละทุกคน ทำให้มันไม่ใหญ่แรงกันนะ เวลาหั่นมันจะได้หั่นง่าย ถึงเนียนเอาแต่เนื้อ ถึงดูกอีเอาไปไหนก็ไม่รู้ทีนะ แต่ว่าเนื้อวันเนียนอีลองเอามาคลุกน้ำปลาและทอดแล เพราะว่าไม่มีแดดวันเนียนก็คือคลุกน้ำปลาอย่างเดียว รอสัก 2 ชั่วโมงแล้วก็ทอดเลย ปลาใบนี่เนื้อเขาไม่ใช่เหมือนปลาแล้วทุกคน เนื้อเขาอยู่เหมือนสัตว์ใหญ่อะนะ ถึงเราก็เนี่ยลองคลุกน้ำปลาแหละ ตอนแรกว่าอีคลุกเกลือ พอคลุกเกลือกลัวมันอีเค็มแรงอะนะ แต่ว่าวันก่อนลองปลาอินทรีคลุกน้ำปลาคือมันหอม มันหรอยด้วย ถึงระหว่างที่คลุกปลาใบตั้งไว้อันทุกคน เราก็เอาปลากระพงนะคะ ปลากระพงขาวเราซื้อมาโลหวาเหมือนกัน เอามาสับนะคะ เวลาเราแกงส้มมันเราจะแกงชิ้นไม่ใหญ่แรงทุกคน มันเข้าเครื่องซะว่านะ ถึงกาเราจะแกงกับส้มป่อยไหมไม่รู้นะ ถ้าว่าไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกทุกคน แล้วก็ใส่ส้มนาวสักสี่ห้าหน่วยพอนะ ถึงเนียนเราอันเตรียมน้ำเครื่องแกงส้มก่อนเลยทุกคน คือทำแบบแกงส้มเป็นอะไรที่แบบทำง่ายมากทุกคน ใส่ถาส้มลมกันลงไป รอสัก 10 นาทีคือได้กินถาเติบ เนี่ยทุกคน ใบไอ้ไรโชเนี่ย ที่เราว่าส้มป่อยไหม แม่ค้าบอกเราว่าเอามาแกงส้มหรือต้มส้มมันกินหรอยว่า ถึงเราอันอีลองชิมมันนะ เพราะว่าหลายๆ ผักกันเราก็ไม่เคยกินนะ เฮ้ ถึงพอแกงเข้าไปนั่งนึกอยู่ว่า เอาปลาพงมาแกงส้มไม่ได้แล้วเนี่ย กินได้ไหมไม่รู้นะ ถึงแกงส้มของเราอันเราจะใส่แป้งหวานกับน้ำตาลน้อยๆ กันนะ เผื่อว่ามันเปรี้ยวแรง เห็นแม่ค้าว่าเปรี้ยวละ
นี่แกงส้มปลากระพง แม่ค้านั้นเขาบอกว่า ไอ้ส้มไรโชนี่เธอ ที่ขายๆ ส้มขามมันเอามาใส่แกงส้มต้มส้มกินหรอยว่าเธอ ถึงฉันนั้นซื้อมาเลย ซื้อมาลองอีชิมมันนะ เนี่ย ส้มปล่อยไหมไม่รู้ใช่วะ อะไรนี่ หายน่ากินจังเธอ สีแกงส้มกะ อันนี้ความเข้มข้น
ถึงปลาใบที่เราคลุกไว้แล้วก็เดี๋ยวมันคลุกไว้ประมาณชั่วโมงหวาๆ นะ ถึงก็เราก็เอามาทอดเลยทุกคน ก็เราก็จะพยายามทอดให้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ให้มันแบบน่ากินน่ากินนั่นนะ ถึงใช้น้ำมันไม่เลยเธอ อยากรู้ว่าทอดออกมามันจีรสชาติพันไหนนะ
ทุกคน ปลาใบที่เราคลุกน้ำปลาไว้ เราทอดเสร็จแล้วทุกคน น่ากินจังนี่
กับข้าวอันทำเสร็จแล้วเลยนะ วันนี้อันทำสองเมนูเนี่ยทุกคน ถึงว่ามันร้อนๆ ถึงกับข้าวมันน่ากินนั้น เราก็จะกอดห่อไปให้ป้าๆ มันสักมื้อนะคะ เดี๋ยววันเย็นค่อยลองมากินที่บ้านว่า ถึงกะเนียน ขอดใส่บุกใส่ไรเสร็จสรรพนะ แกงส้มเราก็ตักใส่ถุงขอดธรรมดาทั่วไปอะทุกคน ถึงปลาใบนี้จัดแยกกับข้าวสักนิด เดี๋ยวมันอีพองไม่ใช่ใส และถ้าทำออกมาก็น่ากินนะทุกคน เหมือนเราไปซื้อข้าวร้านเหมือนกันนะ พูดถึงนะ ทำกินเองกันมันกินอิ่ม มันกินหรอย มันเต็มที่